วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายเสริมชัย เซียวสิริถาวร ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และนายสุริยพล นุชอนงค์ ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการระบบส่งน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำม้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุดรธานี พร้อมเร่งรัดงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในเร็ววัน นายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยว่า โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำม้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีความจุ 5.4 ล้านลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี พ.ศ. 2554 เป็น1ใน 6 ของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยทอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งต่อมาในปี พ.ศ. 2563 กรมชลประทานได้เข้ามาดำเนินการก่อสร้างระบบส่งน้ำ ประกอบด้วยท่อส่งน้ำสายใหญ่ สายซอย และสายแยกซอย ความยาวรวมประมาณ 20 กิโลเมตร ปัจจุบันมีความคืบหน้าร้อยละ 33 คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี พ.ศ. 2567 สามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในเขตอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ประมาณ 3,300 ไร่ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เวลา 10:30 น.นายสัญญา สุริวัล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 พร้อมนายธนต้นประสงค์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ร่วมกับนายธนพงษ์เชื้อสำราญ หัวหน้าฝ่ายออกแบบระบบชลประทานที่ 2 พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักออกแบบวิศวกรรม และสถาปัตยกรรม ประชุมและลงพื้นที่เพื่อพิจารณาแก้ไขแบบงานก่อสร้าง ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้ายจังหวัดนครสวรรค์ ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้าย ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอชุมตาบง และอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะเป็นคลองส่งน้ำดาดคอนกรีต ความยาวรวมประมาณ 114 กิโลเมตร ระยะเวลาในการก่อสร้าง 7 ปี พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2566 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ 48,800 ไร่ ปัจจุบันความก้าวหน้างานก่อสร้างร้อยละ 70